ดิฉันเป็นตัวแทนจากกลุ่มที่ ยี่สิบแปด อาชีพที่เราได้ไปสัมภาษณ์คืออาชีพพนักงานทำความสะอาด เนื่องจากพนักงานทำความสะอาดในแต่ละครั้งใช้เวลานาน และอุปกรณ์ที่ใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นผ้าธรรมดา เราจึงคิดค้นนวัตกรรม The Cleaner Stick ที่สามารถพ่นน้ำและทำความสะอาดได้ในครั้งเดียว และขับเคลื่อนด้วยการชาร์จไฟฟ้า สำหรับด้ามจับของ The Cleaner Stick ก็จะมีช่องสำหรับเติมน้ำ ส่วนตรงปลายคือผ้าถูพื้น สามารถถอดทำความสะอาดและเปลี่ยนใหม่ได้ ส่วนตรงปลายของผ้าถูพื้นนะคะ เราก็จะมีทางปล่อยน้ำ และ The Cleaner Stick ก็มีสวิตช์ทั้งหมด สาม สวิตช์ หนึ่ง ช่องสำหรับชาร์จแบต สอง ปุ่มเปิดปิดระบบน้ำ สาม ปุ่มเปิดปิดการใช้งาน ข้อดีของ The Cleaner Stick นะคะ หนึ่ง เพื่อช่วยลดแรงในการทำงาน สอง ประหยัดเวลาในการทำงาน สาม เพื่อความสะอาดและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สี่ จัดเก็บง่ายไม่เปลืองพื้นที่ สำหรับข้อเสียของ The Cleaner Stick หนึ่ง ใช้เวลานานในการชาร์จ สอง ไม่สามารถเก็บเศษขยะที่ใหญ่ได้ สาม ต้องหมั่นทิ้งกล่องที่เก็บเศษขยะเพราะบรรจุได้น้อย และนี่คือนวัตกรรมที่เราคิดค้นขึ้น The Cleaner Stick ขอบคุณค่ะ